เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
มาดูดิสวยมาก
เออสวยมากเออสวยมาก
ใช่ไหม ไม่ไม่ค่ะ
อ๋อ
เพื่อนสาว
เพื่อนกันเพื่อนสาว
ใช่แล้วพี่ทำอะไรใช่แล้วพี่ทำอะไรคะ
เล่นก่อนเล่นก่อน
กินหอยเธอเหมือนขี้ยางลอยทางเข้าเมืองพี่บ่าว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับ challenge จับออสการ์กับไททันจับแต่งหน้าให้สวยที่สุดนะคะ เพราะว่าบัวเห็นว่าสองคนนี้เห็นไหมเนี่ยหน้าเนียนมากหน้าหน้าแต่งมากดูเนี่ยอันนี้อันนี้อาจจะหน้ากระด้างนิดนึงแต่ก็แต่งได้แต่งได้แต่งได้
ก็ได้
นี่บัวก็จะแต่งออกมาให้เป็นบัวคิดได้แล้วนะคนนี้จะแต่งออกมาในลุคที่แบบเป็น เอ บี จี Makeup สำหรับใครยังไม่รู้ว่า เอ บี จี คืออะไรคือ Asia Baby Girl Makeup จะเป็นแบบเหมือนเอเชียสายฝอ
นี่นะคะของออสการ์เราจะแต่งเป็นโตอิน makeup นะคะทุกคน นี่แบบว่าแต่งเสร็จแล้วเป็นพี่สาวเกาเลย เอ้ยพี่สาวเกาแล้วพี่ภาษาจีนเลยค่ะอันนี้ นี่นะคะคือสำอางที่เราจะมาแต่งให้หนุ่มๆวันนี้ คือแบบของเสียมพูหมดเลย
ของบัวนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็จะเป็นคนีแล้วก็แต่บัวพาปุบปอมาโอเค เริ่มก่อนเลยนะคะด้วยความที่เธอหน้าแห้งมากอ่ะเธอมีมอยเจอไรเซอร์ไหม
ไม่มี
โอเคงั้นเราไม่เป็นไรเราจะลง base base แทนนะคะ
base base
base base แทนเป็น base ม่วง
นั่นหนังม่วงไหม
อาจจะเป็นเอเลี่ยนตัวเขียวไปเลย อาบูซี่ตาอ่ะอ่ะอาบูซี่ตาอ่ะ อาบูซี่ตาอ่ะ
ลืมทำน้องเลยพี่
ทำไม base ม่วงเธอทาแล้วหน้าเธอดำกว่าเดิมวะ
มันสีม่วงอะพี่นะผม
ก็ฉันทาแล้วหน้ามันขาวอะค่ะมันเป็นเอาไว้ผูกผมอะ
ก็ผม
ผูกผมที่ไม่ใช่ผมแค่เนี้ย
อ๋อผมยาวแบบของพี่บอยไหม
ผมมีผมแค่นี้ไง
ขนเลย
ไงวะ
น้องเหมือนซานตาคลอสแล้วตอนเนี้ยโอ้โอ้โอ้
ขนอะไรไม่รู้อะเมื่อกี้
แม่
ขนขาว
ของน้องแต่งแล้วทำไมลอยวะ
ก็
อากาศเศร้าเลยอ่ะ
undertone บัวมัน
ดูกล้าเดี๋ยว
กดลนเอาไปลงไหม
เราหอยกันเอาเลยเอาเลย
ออสการ์โอเคไงออสการ์น่าจะได้ออสการ์น่าจะได้ นี่ไงพี่ว่าได้เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมเราจะหน้าขาวมันจะที่นี่มีความหน้าอมชมพูเว้ย
เออเนี่ย เห็นไหม
คนเนี้ย
แล้วก็แบบ
นี่กลัวเลย
อ่า
หลับตานะหลับตาหลับตา หลับตา
หลับตาแหละกันไปจะได้ละ
หลับตานี่ไงเห็นไหมอุ้ยน่ารักจังเลย
เย้
อะไร
ในลองเทียบหน่อยสองคนสองคนหน้าคู่กัน
อันนี้สกอยจริงๆว่ะนะ
จริงไหม
จริง
เออ
สกอยเหรอ
เลย
เนี่ยค่ะจะลง
เดี๋ยวดูคนดูก่อนนะระหว่างนี้เดี๋ยวถ่ายสลับสลับกันไป
ได้ได้ไม่เดี๋ยวล้างหน้าไงนี่
ก็ล้าง
พี่
สไลมี
ไม่ไงฮะ
อุ้ยอุ้ยกลาง
กินมะพร้าวเลย
เทคนิคนะคะบัวไปดูจากเอ่อคนคนเกาหลีค่ะเขาสอนบัวมาเขาจะให้เราฉับๆไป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 ตรงนี้ก่อนใช่ไหมคะเพื่ออย่าให้มันเยอะเกินไปและหลังจากนั้นอ่ะเราก็จะลงตรงนี้เพราะว่าตรงนี้อ่ะมันจะเป็นแบบทรงที่ไม่ทำให้เห็นแบบรูขุมขนเยอะที่สุดนี่เราก็จะลงตรงนี้
มาแล้ว
ตรงนี้เป็นวงกลมนะคะเป็นวงกลมเป็นวงกลมอันนี้อันนี้อันนี้
challenge ใครตบดังกว่าคนนั้นชนะ
เอ้ยนี่ไงหน้าหาย
หายรอดเลย
หายเทาแล้วหายเทาแล้วตาตาตาคอนซีลเลอร์ตาหน่อยเธอตาเธอ
เอาเสร็จแล้วของไตต้า
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังยัง
ก้าแบบโด่งแบบมีอยู่แล้วอะ
หันหน้าทางนี้แบบไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันจะพอกผิวให้เธอโอเคไหมหน้าเธอจะกับหน้าเธอกับคอเธอจะได้สีเท่ากัน
โอ้โห
อืม
ยังไง
ก็พอกไง
ขาวมาค่ะ
ถ้าเราทำให้มันกลายเป็นสีเดียวกับคอไม่ได้แล้วก็ทำให้ตัวกลายเป็นสีเดียวกับหน้า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่พอกไปก่อนนะเราเราใช้รองพื้นผิดเบอร์นะคะเพราะว่าเบอร์บัวกับเบอร์แต่ตั้นไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นบัวจะแก้ไขปัญหาถ้าเราทำให้หน้าสีเท่าคอไม่ได้เราก็ทำให้คอสีเท่าหน้าค่ะ
หน้าคนเรา
นี่บัวก็จะเลือกใช้เป็นเอ่อเป็น tone up ที่แบบเป็นเหมาะกับผิวไตตันนะเพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่ tone up สีขาวเป็น tone up สีอะไรสีเนื้อเพราะปกติ tone up มันจะเป็นสีขาวเว้ย
ทำไมที่ล้างจานมาทาให้เพื่อนอ่ะ
ไม่ใช่ที่ล้างจานอันนี้เขาเรียก
น่ากลัว
พอกผิว
อ๋อพอกผิว
เธอเธอแค่รอยไม่เท่าตั้นของตั้นแต่หน้าเทาเลย
เริ่มเหมือน
โอ้ยโอ้ยอันนี้อาจจะเยอะ
เริ่มเหมือนไอ้ที่เตอร์เปิดให้ดู
โอ้โหพี่
ถ้ามันไม่ค่อยซึมเอาสกอตไบรท์มาขัดขัด
ใช่ใช่ใช่
เราสุดท้ายเราสุดท้ายมา
โอ้โห
เป็นก้อนเลย
สุดท้ายก้อนอย่างเยอะ
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
ทาที่ไหน
พอ
เมื่อกี้มันกระซิบผมมันบอกว่าอยากทา
ฮะอะไรวะกระซิบตัวไหนวะ
เมื่อกี้เลย
อะไรวะเมื่อกี้อะไรวะ
โดนหน้าโดนหน้า
เฮ้ยสีนี้เข้าออสการ์นะ
เออไอ้ก้า
มันขนลุกมันขนลุก
ของตั้งแต่ท้ายแล้วเทา
เอาถ่ายแล้วเหรอ
เออท้องตัวแล้วจากท้องแค่หน้าท้องตัวเลย อันนี้คือเคล็ดลับของผู้หญิงนะที่ผู้หญิงขาวอะบอกไว้ก่อน
มาแล้ว
เอ้ยมาแล้ว
เราจะใช้สีชมพูนะคะโตอินต้องชมพู
เอาเลยพี่
อีดา ตัวอินเน้นชมพูค่ะ
ร้อนร้อน
ร้อนอะไร
ร้อนตัวนี่พี่ร้อนทั้งตัวเลยตอนนี้
คือผู้ชายมาแต่งหน้าเนี่ยมันทรมานจิตใจผู้ชายมาก
หรือคือแบบ
เราจะคัดเบ้านะคะต่อไป
ไม่เห็นนี่โอ้ยก้ามันเริ่มแล้วโคตรเท่อะก้า
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
จัง
สองวันนี้น่าจะแผนแผนมาก่อน
พี่บัวเห็นฝรั่งที่โรงเรียนพี่บัวเขาชอบแบบเหมือนเอามัสคาร่าลงใต้ตาด้วยแต่พี่บัวไม่กล้าทำพี่บัวรู้ว่าติดยา
ติดยา เรือนจำคลองเปรมต้องการตัว
เอ้ยครั้งแรกว่าตาแข็งว่ะ
นี่นะคะเรากำลังลง
ไม่เห็นสีเลย
ดู dolly eye
อืม
แต่ว่ายังไม่เสร็จนะเดี๋ยวลงอีก
ไม่เหมาะกับอะไร
เฮ้ยมาว่ะ
หมกอะหมอ
มาว่ะ
นี่ก้า
นี่มาแล้วมาแล้ว
อันนี้แบบว่าเป็นแบบชมพูธรรมชาติ เป็นแบบอยู่ในเมืองหิมะเยอะๆ มันหนาวมากจนคางแดงจมูกแดง
อันยองเซโย
ไม่หมายถึงจีน
รู้สึก
อ๋อจีน
มาสคาร่าไม่เท่ากัน
นี่อะไร
ชิบหายแล้ว
นี่ฮาว
เดี๋ยว
ต้นมาแล้ว
ตั้นมาแล้วตั้นมาแล้วเออ
มาไหนวะ
ไหนไหน
อย่าอย่าเขา
เสียว
ปัสมาคาร่า
เดี๋ยวมันจะจิ้มตาตุ่มตาสกุลสวย
ปิ๊งปิ๊งหน่อยปิ๊งปิ๊งหน่อย
ชอบ
ทำไมเธอมองหน้านี่ไง comeback ว่ะ
ลง base ก่อนนะคะ
มา เออ นี่แหละ
หน้าอะไรวะ
ลิปลิปไม่ใช่ของกินรสเบอร์รี่
อุ้ยแต่กินหน้าหอมนะ
เออโอเค
ที่บอลเมื่อกี้
โอเค
นี่ทาที่หูไม่รู้กี่แท่อีกกี่นี่แล้วกี่โอ้โห
เราจะใช้สีเขียวไม่ใส่ผมดีกว่าก็
ทำปากกันสิลูก
มือเลยอะ
อ้าวอ้าวเย็นเหรอเข้ากัน
มีหลับไปเลย
อย่าเลยไม่มาจากปากก็ไม่ได้มาจากปากก็ไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยว
ช่วยเปิดปากวิธีการเปิดปากเอาแล้ว
รู้ไหม
หายไป
เฮ้ยสวยอ่ะ
เอามีไหมเอามีไหม
ให้ตั้นมองต่ำแล้วบัวยกขึ้น
มองต่ำมองต่ำ
ตั้นมองต่ำเออ
มันรู้สึกมันอยู่ที่คิ้วแล้วอะ
อุ้ยอุ้ยรูไหลไหลไหลตก
อุ้ยไหลตกไหลตก
รู้สึกว่ามันอยู่ที่คิ้วอะนะเนี่ย
ใช่ครับ
ที่คิ้วเลยเหรอ
ครับ
เออใช่
โอ้โห
ที่คิ้วคือแบบหางหางหาง
อันนี้บัง
หางขนตาปลอม
ไม่ไอคิ้วไอคิ้วเนี่ยตอนเอาออกมันเอาออกไหม
ดึงออกเฉยๆมันมันไม่ได้มีกาวเยอะ
ดึงออกไง
เออ
ไม่เจ็บด้วย
ใช่ มันไม่เจ็บ เดี๋ยวพวกเราจะไปหาชุดกันนะคะ มาพายไปไปไปหาชุดพี่บัวสวัสดีค่ะ พวกเราก็จะไปเลือกชุดกันนะคะ
ใช่ เอาแบบเสียวๆเลย
โอ้
อุ้ย
เพราะว่าด้วยความที่พี่บัวแต่งหน้าไตตันแบบเป็นเด็กเซ็กซี่ ก็จะมีแบบลองดูมันจะมีชุดเอ่อเซ็กซี่ก็มีจะชุดน่ารักก็มี
อยากได้น่ารักอะอันไหนดี
สายเดียวนี้ก็ได้ สายเดียวอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็
นี่อันนี้ก็น่ารักว่ะไปเอาสีขาวเดี๋ยวจะได้เข้ากัน จะเป็นแบบสาวคาเฟ่อุ้ยเอาดอกไม้ดีกว่ามันเลือกดอกไม้ให้ เนี่ยเรามาดูกันพี่นะคะพี่บัวจะเลือกอันไหนอุ้ยอันนี้ อันนี้ อันนี้เท่านั้น อันนี้เลย อันนี้ อันนี้เข้ามาก
กับอันนี้นะคะใส่กระโปรงข้างล่าง เพราะว่าเดี๋ยวโป๊กอันนี้
นี่นะคะ ได้แหละของอัดกา
แล้วนึงรอพี่บัวก่อนนะพี่บัว ก็ตอนนี้นะคะ ชุดของน้องพายก็
ยัง
ให้เลือกให้ให้ดูก่อนให้ดูก่อน
นี่ อันแรกนะคะจะเป็นเสื้อจะใช้เป็นสายเดี่ยวน่ารักน่ารักลายดอกไม้นี่เลยอ่ะถือไว้ดีถือไว้ ต่อไปนะคะแล้วก็แบบมันโป๊ไงมันแบบเห็นไหลก็ใส่เสื้อคลุมนิดนึง
โอ้โห
คาวาอี้มาก
แล้วก็ใส่กับ ดูดิสาวคาเฟ่มาก
น่ารักอ่ะส่วนของพี่บัวนะคะก็คือ
แม่เสือสาวในตาสวย
แต่เราอ่ะจะกันโป๊ด้วยนี้ค่ะ ไม่รู้ว่ากันได้ไหมนะแต่ก็กัน
A few moments later.
ในที่สุดผลงานของเราก็เสร็จแล้วนะคะ
แล้วนี่
อ่ะหันมาก่อนพบกันเลย
ลิง
ดามองเกลือมากออสการ์ไตตันสวยมาก
โอ้โห
ไตตันไตตันก็จะเป็นสาว เอ บี จี สาวแซ่บนะคะ พี่บัวเป็นคนแต่งเองตอนแรกอะที่พี่บัวแต่งอะคือเหมือนดวงจะไม่มีแล้วเพราะว่าหน้าลอยกับหน้าเทามาก แต่ตอนนี้เห็นแล้วว่าแกได้แล้วแล้วก็สวยมาก อันนี้ก็สาวเดินหญิงนะคะ
ต่ออันนี้
โอ้ยพี่กันอะ
สาวคาเฟ่นะคะทุกคน
ทำเป็นไหลตกทำไหลตกนี่ทำไหลตกอุ้ยไหลตกเร็ว
นี่ต้องอย่างนี้ เอ้ย
เฮ้ยทำไมสวยอย่างนี้วะ
สวยใช่ไหม
สวยอ่ะ
นั่นลืมตา
โอ้โหโอ้โห
สวยไหม
สวยดิ ไปจีบเลยเนี่ยจีบสาวจีบจีบเบา
นี่นี่ดูดูชุดดูชุด
แต่ชุดแซ่บเกินอ่ะ
แซ่บมากเดี๋ยวเราจะมาเช็คเรตติ้งกันนะคะในโอมิมาดูกัน
สวัสดีค่ะ
ไม่สวยจัง
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
แม่เสือสาวปะเนี่ยโอ้โหก็จะเลิศอ่ะ
จริงป่ะ
สุดๆอ่ะ
พี่ก็เล่นเหมือนกันนะพี่ก็เล่นเหมือนกันนะ
อุ้ยอันเมื่อกี้เสียงใครเหรอคะ
เมื่อกี้เสียงผมเองค่ะไอ้เสียงหนูค่ะเสียงหนู
อ๋อแต่เมื่อกี้ไม่ใช่เสียงหนู
เสียงใหญ่ไม่ใช่เสียงหนูเสียงเพื่อนค่ะเมื่อกี้เพื่อนพูด
อ๋อโอเคโอเค มาดูดิสวยมาก
เออสวยมากเออสวยมากใช่ไหมไม่ไม่ค่ะคนนู้นค่ะเมื่อกี้เพื่อนเพื่อนหนูคน
คนไหนอะคนไหนอะ
คนนี้ค่ะ
อ๋อคนนี้คนนี้แต่ดีขนตาก็ยาวยาวนมก็ใหญ่ใหญ่
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยากไปอีกแล้วเนี่ย
ไม่เพื่อนคนนี้ค่ะเพื่อนคนนี้ใช่ใช่
ชื่ออะไรอะคะ
ฮะอ๋อชื่อลูซี่ค่ะ
ชื่อลูซี่นามสกุลอะไรอะคะ
นามสกุลโดนโดนค่ะ
ไม่เลิศอ่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ย
โอ้โหหุยขายาวเชียวคนนั้นอะ
คนไหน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 คะ
เมื่อกี้เสียงเพื่อนข้างๆใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ คนผมทองผมน้ำตาล
อ๋อชื่อเจสซี่ค่ะ
คนอะไรอ่ะ
รัสเซียคนคนประเทศไทยค่ะ
หรอแล้วใครพูดรัสเซียเมื่อกี้นะเสียงใหญ่มากเลย
อ๋อคนนี้คนนี้พูดค่ะ คนนี้คนนี้พูดค่ะ
สวยป่ะสวยป่ะสวยป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเสียเลิศนะ
เฮ้ยพี่หล่อจังเลยเฮ้ยพี่หล่อจังเลย
พี่คะเดี๋ยวหนูมานะคะหนูขอไปกันนะคะบ๊ายบาย
โอเคค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยเอาไว้เอาไว้
ฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอย่างนี้
เฮ้ยสวัสดีครับ
แต่งเป็นเพื่อนแฟนเหรอหรืออะไร
ไม่ใช่ค่ะแฟนแฟนไม่ได้แต่งแบบนี้ค่ะหนูแต่งดีกว่านะคะหนูแต่งแซ่บใช่นะวันนี้เพื่อน
อ๋อ
เพื่อนสาว
เพื่อนกันเพื่อนสาว
เพื่อนสาว
ใช่นะพี่ทำอะไรใช่นะพี่ทำอะไรคะพี่พี่ทำอะไรอยู่คะ
นั่งนั่งคุยกับน้อง
อ๋อโอเคพี่แล้วพี่แล้วพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อพินอินเราชื่อ
อ๋อพินอิน
เราชื่อ
อ๋อพินอิน
นี่ค่ะ
เราพี่ชื่ออะไรกันครับ
อะไรนะคะ
ชื่อลูซี่
พี่ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อลูซี่ค่ะ
แล้วไอ้คนชื่ออะไรครับ
ชื่อเจสซี่ครับ
ชื่อเจสซี่ค่ะ
พี่พี่สวยมากเลยค่ะ
ได้ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากครับสวัสดีค่ะ
ค่ะ
คนต่อไปคนต่อไปคนต่อไป
สวัสดีค่ะ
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 คุณตั้มเหรอ
เฮ้ย
ลูซี่อะเนาะ
ชื่อลูซี่ค่ะ
ไอ้ตั้ม
ลูซี่
คุณได้เหรอ
ไม่ดังสิคะ
พี่บัวมีไหมคะอยากเจอพี่บัวค่ะ
บัวไม่อยู่ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้อยู่นะคะไม่ใช่ไททันค่ะชื่อลูซี่
เอาไปลงด้วยแล้วไปลง
ใครคือไททันคะโอเค
จำได้หนูตั้งแต่เด็กค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาไปลงใน YouTube ได้เลย
บ๊ายบายบ๊ายบายฮัลโหลบังบังบังเล่นก่อนเล่นก่อน
Oh my god! Whoa! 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 สุดยอดไปบ้างเว้ยสุดยอดไปบ้างเว้ย บังแน่ตาบัง Oh my god! Oh!
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่คะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พระแท้ไหมพระแท้ไหม
มาเสียเจ้า
เอียงกอ
พี่หล่อจังค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ชอบก็มาจีบ
ชอบก็มาเก็บสิน้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่คะ
น่ารักจังเลยครับ
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ที่หน้าเหมือนเจชนาทิพย์เลยอะที่เป็นนักบอลน่ะ
เหมือนแล้วแก ไม่เหมือนพี่บัวเนี่ย
ไม่ได้บัวไม่ได้บัว
พี่แต่งตัวเล่นกันเหรอ
แบบ
ไม่ได้แต่ง
ไม่แต่งตัวค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเรามันจากไอ้ฟิล์มกูเจอโจทย์แล้วฟิล์มมาที่เลย โอ้โหเธอ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยพี่ขนตาพี่แม่ง สวยจัดอ่ะพี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หนูสวยไหมคะ
คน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 ขวาขวาสเปคเลยอ่ะ
คนคนนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
คือเสื้อขาวเสื้อขาวเป็น
อะไรอ่ะ
เสื้อขาวเป็นผู้ชายหรือเปล่า
ไม่ค่ะ อันนี้เป็นผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงค่ะนมมันเฉย
ผู้หญิงไม่คนคนผมดำดูเป็นผู้หญิงมากไปครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่เลยชอบเลยเนี่ย
พี่เป็นนักบอลไว้เลยพี่เป็นนักบอลไว้เลย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแล้วพี่
โอเคครับน้องบ๊ายบายเจอกันเรา
อุ้ยวันนี้เชียร์แฟนคนนั้นอะ
คนไหนคะ
ไหนวะ ว้า พี่อตัน
พี่ตัน
พี่ตัน พี่ไตตันเออพี่ไตตัน
ชื่อลูซี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่พี่ครับพี่สติยังดีอยู่ไหมพี่สติยังดีอยู่ไหม
ตับตับ
ก็เป็นไงคะชอบไหมกับการแต่งหญิงรู้สึกตัวเองสวยไหมโดนชูเยอะไหมคนนี้
ก็สวยดีนะ
คนนี้คนนี้ไม่โดนจีบเลยคนนี้โดนจีบรัวๆเนี่ย
คนนี้แบบเด่นไง
อะไรอันนี้ข้างในคืออะไรคะ ดึงออกมาดูหน่อย
ไม่ไม่เฟก
ถุงเท้า ถุงเท้า
หนึ่งปองก็ลูก
แต่ว่าอะไรไม่รู้
โอเคค่ะงั้นเราก็ปิดคลิปกันนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อ้าว
มันไม่เจ็บเธอฉันถอดตลอดไม่ไม่เจ็บเลย
มาดึงหนังตาออกอะ
ตานี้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 มา
โอ้โหแต่เดี๋ยว
เธอเธอทำใจก่อนใช่ปะ
ทำใจมันทำใจ โอเค
ไปลุย
เธอเธอทำอะไรเธอทำอะไร
เจ็บ
เจ็บอะไร เธอจะตอบไม่ได้นะเธอทำตามกันอ่ะ
โอ้ย
ยังไม่ทำเลยเลย
เฮ้ยอุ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 ้ย อ้าว